กระทู้หนึ่งถามว่าพอดีเพิ่งไปตัดแว่นสายตายาวเลนส์โปรเกรสซีฟมาใส่แล้วทำไมรู้สึกเวียนหัวยังไงไม่รู้ พอเปลี่ยนมาใส่แว่นซื้อตลาดนัดชัดแค่ตอนดูหนังสือ แต่ก็เบลอเวลามองอย่างอื่น ใครมีประสบการณ์ช่วยแนะนำหน่อยว่าทำยังไงให้ไม่เวียนหัว จริงๆเราต้องบอกก่อนว่าแว่นโปรเกรสซีฟจะแตกต่างกับแว่นที่ซื้อตามตลาดนัดหรือว่าแว่นที่เป็นเลนส์ชั้นเดียวทั่วไปเพราะว่าในหนึ่งตัวเลนส์ของโปรเกรสซีฟสามารถมองได้ทั้งหมด สาม ระยะแบ่งตามโซนการใช้งานคือหนึ่งเลยโซนด้านบนของตัวเลนส์จะไว้สำหรับมองไกล ตรงกลางจะไว้ดูระยะคอมพิวเตอร์ว่าระยะกลางล่างสุดตัวเลนส์จะไว้ดูระยะอ่านหนังสือ ซึ่งก็จะมีการใช้งานที่แตกต่าง สมมติต้องการมองไกลสามารถมองหน้าตรงได้เลยผ่านโซนด้านบน
มองหน้าตรง
ถ้าต้องการมองดูระยะคอมพิวเตอร์หรือว่าโซนกลางก็อาจจะแนะนำดูจอคอมที่ปรับต่ำลงนิดนึง เพื่อให้ตาเหลือบลงด้านล่างจะได้มองระยะจอคอมได้สบายมากขึ้น ถ้าต้องการหนังสือระยะใกล้แนะนำถืออุปกรณ์ให้ต่ำกว่าระดับสายตาเหลือบตาลงระยะใกล้ได้เลย แต่ทีนี้หลาย ๆ คนที่จะมีปัญหาก็คือชอบเวียนหัวเวลาไปเดินเข้าใจผิดว่าเหลือบตาลงด้านล่างคือสามารถมองพื้นได้ แต่จริง ๆ ไม่ใช่นะคะ การที่จะมองได้ที่พื้นเนี่ยจำเป็นจะต้องก้มหน้าลง เพราะระยะพื้นกับระดับสายตาเราเรียกว่าเป็นระยะไกล แสดงว่าเราต้องก้มหน้าลงให้ตาเราอยู่โซนด้านบนของตัวเลนส์เสมอ
เวลาลงบันไดนะคะ ต้องก้มศีรษะเพราะว่าอาจจะตกบันไดได้ <laughs> เพราะถ้าเอาโซนอ่านหนังสือไปดูระยะตรงพื้นบันได ใครที่ต้องการตัดแว่นโปรเกรสซีฟแล้วยิ่งเป็นตัวแรกแนะนำให้ตรวจวัดสายตาแบบละเอียด แล้วก็มาทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟของจริงของ Mattaya Vision Center เองค่ะ ก็จะมีนักทัศนมาตรให้บริการทุกสาขาเลยค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสาขาเอ็มโพเรียก็สามารถเข้ามารับบริการได้เลยร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะคะ